เฮ้ยเฮ้ยใครทำใครทำห้องพัง ใครทำห้องพังอันกินข้าวหรือยัง กินข้าวหรือยังให้ขอมือหน่อยขอมือหน่อยครับโอ้ขอมือเก่งมากเลย ขอมือหน่อยครับอุ้ย นอนหรือยัง ไหนดูมานี่ มานี่เลย ได้สร้อยเส้นใหญ่จังเลยอ่ะ ได้สร้อยเส้นใหญ่จังเลย
หมาน้อย หมาน้อย อืมเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วเลย บ๊อบบี้ บ๊อบบี้